วันนี้ได้สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ แล้วก็กระเทียมนะคะ จากสวนครัวน้อยหลังบ้าน มาถอนหญ้าเจอกระเทียมอีกแล้วนะคะ จะถอนทิ้งก็เสียดาย เราจะถอนเอาไปเก็บ เราจะถอนเอาไปเก็บไว้ในช่องฟิตนะคะ แกะแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็ใส่ถุงไว้แช่ช่องฟิต ปีที่แล้วเคยปล่อยไว้ให้เขาแห้งแล้วก็แก่เอง แล้วทีนี้มันเป็นหัวเล็กมากแล้วมันก็ฟาว เพราะว่าบางอันก็อ่อนนะคะ มันไม่ไม่แก่ทั้งหมด มันก็จะแห้งลงทั้งหมดเลย แล้วจะเก็บสดๆนี่แหละ แล้วก็เอาแกะหัวออก แล้วก็จะไปใส่ช่องฟิต ชอบกินสดๆนี่แหละ ไม่ปรุงแต่งอะไรเลยเนี่ยเป็นเนี่ยดูสิ อืม เดี๋ยวเรามากองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเรามาเก็บนะคะ สตรอเบอรี่ก็จะทำแปลงใหม่นะคะ มันหมดแล้ว มันแก่เหมือนกัน วันนี้ตั้งใจจะมาถอนหญ้านะคะทุกคน ถอนหญ้าในสวนสตรอเบอรี่เอ่อแปลงสตรอเบอรี่เนาะ แต่ว่าสวนมันก็เล็กก็ไม่ใหญ่ แต่เห็นสตรอเบอรี่อีกรอบนึงเนาะ แล้วก็เสียดายว่าจะทิ้งแล้วก็เสียดายมัน เออ ก็เลยเก็บเก็บ เก็บเก็บอีก หืมมันยังงามอยู่นะคะ ลูกเขา ดูสิ นี่ว่าจะไม่เก็บแล้วมันได้ตั้งเยอะเลย ดูสิ กระเทียมด้วย แปลงสตรอเบอรี่ของเราปลูกแบบปล่อยๆนะคะ ดูสิ มันไม่เป็นแถวเลย ตอนแรกก็ทำสองแถวตรงนี้ แล้วทีนี้มันก็ลามออกไปเรื่อยๆเนาะ ปีนี้มันเยอะก็เลยเสียดาย ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย ขนาดปล่อยไว้อย่างนี้ยังมีลูกให้เก็บเนาะ ถ้าทำดีๆ น่าจะได้ผลผลิตเยอะกว่านี้ ดูสิ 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 รอบสองรอบสามแล้วนะคะ ถ้าฝนไม่ตกมันจะได้เยอะมากๆเลย จากนั้นเราก็มาเก็บราสเบอร์รี่ด้วยนะคะ ราสเบอร์รี่ปีนี้ออกเร็วมาก เพราะว่าปีที่แล้วเราไม่ได้ตัด
เก็บราสเบอร์รี่ด้วยนะคะราสเบอร์รี่
ต้นเขาออกทั้งหมด ตัดเป็นบางส่วนนะคะ ต้นเก่าของเขาก็เลยออกผลเร็ว ก็เลยได้เก็บก่อน คาดว่าปีนี้น่าจะได้เยอะๆกว่าปีที่แล้ว อืม นี่ ดู นี่ราสเบอร์รี่ อันนี้ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ กระเทียม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็ราสเบอรี่ แล้วก็กระเทียมวันนี้ ผลผลิตของเราเนาะ ซีซีซีสตรอเบอรี่ แล้วก็มา ราสเบอรี่ เรสเบอรี่เนาะ เรสเนาะ กับกระเทียม